สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้ก็พามาชมเป็ดเล่นน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง ไม่ใช่คลองค่ะสระ ชมเป็ดเล่นน้ำในสระของเจ๊ตุ่มนะคะ เป็ดบาบาลี่ค่ะ มีปลาอยู่ด้วยเนาะ ปลาก็ยังว่ายน้ำอยู่ ตำเต็มตำเต็มอ้าวมีอยู่นี่ เป็นไพขึ้นมาอยู่ ไปฝั่งโน้นแล้วเราตามไปดูฝั่งโน้น ดูเป็ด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 เล่นน้ำ ลมก็แรงนะ ลมก็พัดแรง ชมบรรยากาศของเป็ดเล่นน้ำ ฝั่งข้างหลังนี่ก็อาจฟางอยู่ เจอเป็ดก็ถ่ายเป็ดก่อน <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ทักทายสบายดีกันทุกคน ขอให้มีความสุข สดชื่นสมหวังร่ำรวยกันทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะเป็ดลอยน้ำน่ารักจังเลยเอ๊ะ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 เธอ น่ารักจัง อยากให้เขาบินที่น่ะ บินเดินบนน้ำให้ดูหน่อยนะ ลมก็แรงแรงพี่น้อง ลมพัด ตึ้งตึ้งเลยนะ ลมหนาว เช้าก็อาบน้ำอุ่น มันหนาวก็เลยอาบน้ำอุ่นเมื่อเช้า ปกติจะไม่อาบน้ำอุ่น จะไม่ค่อยอาบนะ ถ้าไม่หนาวจริงๆจะไม่อาบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ ลมแรงแรงพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เอากี่นาที เอาก็บอกให้ถึง5 นาที ก็ต่ออีกนิดนึง ต่ออีกนิดนึง จะได้4 นาทีกว่าเอง ดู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 น้ำ เรามาดูเป็ดฝั่งนี้ สองตัวนี้เขาหาอาหารอยู่เนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บรรยากาศเป็ดเล่นน้ำค่ะ